Adjective กับ adverb ต่างกันยังไง ทำไมถึงมีความสำคัญ มาทำความเข้าใจและดูวิธีใช้ง่ายๆในคลิปนี้กันเลย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ adjective และ adverb กัน Adjective คือคำคุณศัพท์หรือคำวิเศษ ใช้สำหรับขยายคำนามและสรรพนามในประโยค ซึ่งมักจะเป็นบุคคลหรือสิ่งของ ส่วน adverb คือคำกริยาวิเศษ ใช้สำหรับขยายคำกริยา ขยายคำคุณศัพท์ และขยาย adverb ด้วยกันเอง ตัวอย่างเช่น He's a careful driver. เขาเป็นคนขับรถที่มีความระมัดระวัง Careful เป็น adjective ขยายคำนาม คือ driver. He drives carefully. เขาขับอย่างระมัดระวัง Carefully เป็น adverb ขยายคำกริยาคือ drive ศัพท์ของ adverb ส่วนใหญ่แล้วจะมีรูปศัพท์คล้าย adjective แต่แค่เติม ly เข้าไป เช่น beautiful เป็น adjective เมื่อเติม ly จะกลายเป็น beautifully ซึ่งเป็น adverb. Happy เป็น adjective เมื่อเติม ly จะกลายเป็น happily ซึ่งเป็น adverb ตัวอย่างเช่นคำว่า slow ซึ่งเป็น adjective กับ slowly ซึ่งเป็น adverb. He is a slow walker. เขาเป็นคนที่เดินช้า Slow เป็น adjective เพราะขยาย walker ซึ่งเป็นคำนาม He walks slowly. เขาเดินอย่างช้า Slowly เป็น adverb เพราะขยาย walk ซึ่งเป็นกริยา แต่ก็มี adverbs บางคำที่มีรูปเหมือน adjective เช่น hard, fast, late และคำที่ลงท้ายด้วย ly ก็ไม่จำเป็นต้องเป็น adverb เสมอไป มีคำบางคำที่ลงท้ายด้วย ly แต่เป็น adjective เช่น friendly, lovely, lowly, lively, silly. ตำแหน่งการวางของ adjective และ adverb เนื่องจาก adjective ใช้ขยายคำนาม เลยมักจะวาง adjective ไว้หน้าคำนามที่ถูกขยาย แต่ก็มีตำแหน่งอื่น ๆ ด้วย ซึ่งก็คือหลัง verb to be และวางไว้หลังกริยาเชื่อม ตัวอย่างการวาง adjective หลัง verb to be และหน้าคำนาม เช่น John is a good worker. John เป็นคนทำงานที่ดี ตัวอย่างการวางไว้หลังกริยาเชื่อม เช่น My grandmother looks sad after the funeral. คุณย่าของฉันดูเศร้าหลังงานศพผ่านพ้นไป ส่วน adverb ซึ่งเป็นคำขยาย verb, adjective และขยาย adverb ด้วยกันเองนั้น เลยมักถูกวางอยู่หน้าคำที่ถูกขยาย ท้ายสุดของประโยค วางไว้ในตำแหน่งหลังกรรมและหลังกริยา หรือหน้าสุดของประโยคแล้วมีคอมมาคั่น ตัวอย่างการวางตำแหน่งของ adverb He has already finished his thesis. He has finished his thesis already. ทั้งสองประโยคมีความหมายเหมือนกัน ซึ่งแปลว่า เขาได้ทำวิทยานิพนธ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ต่างกันแค่ตำแหน่งการวาง adverb เท่านั้น สรุปความแตกต่างของ adjective และ adverb adjective ใช้สำหรับขยายคำนามและสรรพนาม adverb ใช้สำหรับขยายคำกริยา ขยาย adjective และขยาย adverb adverb มีรูปศัพท์คล้าย adjective แต่แค่เติม ly adjective มักถูกวางหน้าคำนาม หลัง verb to be และหลังกริยาเชื่อม adverb มักถูกวางอยู่หน้าคำที่ถูกขยาย ท้ายสุดของประโยค หลังกรรมและหลังกริยา หรือหน้าสุดของประโยคแล้วมีคอมมาคั่น